สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับประจำวันที่ 30 พฤศจิกายนนะฮะ ก็มีเรื่องราวอะไรมาสรุปพูดคุยกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเวลาราวๆบ่าย 2นะครับตามเวลาประเทศไทยนะฮะ มีความเคลื่อนไหวข่าวอย่างไรกันบ้าง มากันที่เรื่องแรกครับก็โยงมาที่เรื่องของโคดี้กักโปกันเลยนะฮะล่าสุดมีข้อมูลออกมาจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับ ก็ได้มีการเปิดเผยกันออกมาครับว่าตอนนี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการเปิดการเจรจากับทางเอเย่นของกักโปไปแล้วนะครับแต่พวกเขาเนี่ยยังไม่ได้แบบมีการพูดคุยกับทาง PSV โดยตรงเลยนะฮะขณะเดียวกันก็มีการบอกด้วยนะครับว่าทาง PSV เนี่ยอยากจะได้ข้อเสนอที่ไม่ต่ำกว่าราวๆ50 ล้านยูโรนะครับหรือเรื่องของเม็ดเงินที่พวกเขาต้องการนั่นเองนะครับ ก็เรื่องของการคว้าตัวเนี่ยนะฮะเราทราบกันดีครับว่าแมนยูเนี่ยมีความต้องการอยู่แล้วนะครับเรื่องของการคว้า โคดี้กักโปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา รวมถึงในช่วงมกราคมเนี่ยแมนยูก็ยังมีความต้องการอยู่หลังจากการไปของคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะครับตอนนี้โรมาโน่ confirm ว่ามีการเปิดโต๊ะเจรจาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รอดูบทสรุปกันอย่างเป็นทางการว่าจะออกมาในทิศทางแบบไหนนะครับ ส่วนในกระแสหนึ่งเนี่ยก็มีการเล่นข่าวกันออกมานะครับจากสื่อสเปนอย่างเรเลโวนะครับมีการระบุว่าเอริกเทนฮากเนี่ยได้มีการรบเร้าให้บอร์ดบริหารของแมนยูเนี่ยเร่งเครื่องเรื่องของการซื้อโคดี้กักโปมาร่วมทีมให้ได้ในช่วงมกราคมนะฮะหลังจากที่ตอนนี้ก็เป็นที่สนใจของหลายทีมในยุโรปไปแล้วโดยเฉพาะในอังกฤษเนี่ยก็มีทั้งอาร์เซนอลเชลซีแล้วก็ลิเวอร์พูลที่ให้ความสนใจร่วมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นเดียวกันด้วยนะครับ ส่วนตามรายงานคู่แข่งที่กำลังจ้องมองโคดี้กักโปอย่างใกล้ชิดก็คือลิเวอร์พูลนะครับตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อท้องถิ่นของเมืองเมอร์ซี่ไซด์เนี่ยมีการระบุกันออกมากับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยพร้อมเปิดศึกนอกสนามกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการแย่งกันคว้าตัวโคดี้กักโปแนวรุกของ PSV ของทีมชาติฮอลแลนด์ในช่วงมกราคมนี้ฮะก็รอติดตามกันครับคู่แข่งเยอะมากๆในช่วงนี้สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ มุมมองของทางดีนโจนกันบ้างนะครับนักข่าวหรือว่ากูรูชื่อดังทางด้านฟุตบอลเนี่ยก็ได้ออกมายกย่องนะฮะว่าให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นตัวเต็งหนึ่งในการปิดดีลคว้าตัวแนวรุกของทาง PSV ในช่วงตลาดรอบหน้านี้หรือว่าในช่วงมกราคมครับถึงแม้ว่าจะมีหลายๆทีมให้ความสนใจโคดี้กักโปในช่วงเวลานี้ก็ตามแต่ว่าแมนยูยังคงเป็นตัวเต็งนะครับ โอเคนะฮะนอกเหนือจากนั้นครับเรื่องของโคดี้กักโปปิดท้ายกันเนี่ยนัดล่าสุดในทีมชาติฮอลแลนด์เนี่ยโคดี้กักโปก็ทำไป1ประตูด้วยกันเท่ากับว่า3นัด3ลูกครับสำหรับโคดี้กักโปทำให้ตอนนี้แฟนผีเนี่ยก็มีการเชียร์กันค่อนข้างเยอะมากให้ดำเนินการซื้อตัวโดยด่วนนะครับกัปโปเนี่ยยิงนาทีที่26นะครับแล้วก็ ทางฮอลแลนด์เนี่ยมาได้ประตูอีกประตูหนึ่งเป็นประตูที่2เนี่ยจากเฟรงกี้เดยองนาทีที่19นะครับก็เฟรงกี้เดยองก็เป็นหนึ่งนักเตะที่แมนยูมีข่าวเชื่อมโยงเช่นเดียวกันด้วยนะฮะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับเรื่องราวของโคดี้ กัคโปที่เอามาฝากกันสรุปพูดคุยกันนะครับ ส่วนเรื่องของมาคัส แรชฟอร์ดกันบ้างครับมาคัส แรชฟอร์ดในเกมล่าสุดที่ทีมชาติอังกฤษพบกับทีมชาติเวลส์เนี่ย จบกันไปครับทีมชาติอังกฤษเอาชนะเวลส์ได้ 3-0 นะฮะโดยเกมดังกล่าวเนี่ยแรชฟอร์ดยิงได้นาทีที่ 50 แล้วก็นาทีที่ 68 โดยที่มีฟิลโฟเดนยิงได้นาทีที่ 51 นะฮะก็จบกันไปอังกฤษทำได้ 3-0 นะครับก็นัดนี้เป็นนัดที่ perfect ของทางแรชฟอร์ดด้วยแล้วก็แฮร์รี่แม็กไกวร์ลงเล่นเป็นตัวจริงลุคชอก็ลงเล่นเช่นเดียวกันนะครับก่อนที่จะโดนเปลี่ยนตัวกันออกไปนาทีที่ 65 ส่วนแรชฟอร์ดเนี่ยโดนเปลี่ยนตัวนาทีที่ 75 นะครับเจ้าตัวเนี่ยก็ออกมายอมรับครับว่ารู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็ดีใจแบบสุดๆนะฮะที่สามารถทำคนเดียวถึง2ประตูช่วยให้ทีมชาติอังกฤษเอาชนะเวลส์ได้ 3-0 นะครับแล้วก็ผ่านเข้าสู่ รอบต่อไปกันได้นะครับแล้วก็เรื่องของเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะกันต่อนะครับก็มีรายงานจาก MEN นะครับ Manchester Evening News ครับสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์มีการระบุว่าเอริก เทนฮากเนี่ยเตรียมติดต่อหาทีมเก่าอีกครั้งหนึ่งก็คืออาแจ็คครับโดยคราวนี้เป้าหมายเนี่ยคาดกันว่าน่าจะเป็นในรายของโมฮัมเหม็ดคูดูสนะฮะดาวยิงชาวกาน่าวัย 22 ปีนะครับของทางอาแจ็คนั่นเองนะครับแมนยูเนี่ยจริงๆแล้วได้มีการเล็งตัวเลือกเอาไว้ในแนวรุกในช่วงมกราคมที่เป็นตัวเต็งเนี่ยก็คือโคดี้ กัคโปแต่ถ้าเกิดไม่ได้โคดี้ กัคโปเนี่ยก็อาจจะเป็นโมฮัมเหม็ดคูดูสแนวรุกของทางอาแจ็ครายนี้ก็ได้นะครับรายงานเพิ่มเติมเนี่ยมีการระบุว่าแมนยูเนี่ยกำลังให้ความสนใจอีกหนึ่งนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในช่วงฟุตบอลโลกซึ่งคูดูสเนี่ยในเกมนัดล่าสุดก็ทำได้แบบ perfect เลยนะฮะที่ช่วยให้ทางทีมชาติกาน่าเนี่ยเอาชนะเกาหลีใต้มาได้โดยนัดดังกล่าวเนี่ยนะฮะคูดูสก็ทำไปถึง2ประตูด้วยกันนะครับเมื่อช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับซึ่งสำหรับคูดูสลงเล่นได้หลายตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งกองกลางนะครับแล้วก็กองกลางตัวรุกก็ได้เช่นเดียวกันถ้าเกิดดูจากสถิติเมื่อซีซั่นที่ผ่านมานะครับจนซีซั่นณปัจจุบันเนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนขึ้นมานะครับจากมิดฟิลด์ตัวกลางมิดฟิลด์ตัวรุกก็สามารถยกขึ้นไปเล่นเป็นตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าได้เช่นเดียวกันด้วยนะครับหรือบางเกมครับก็โดนโยกไปเล่นในตำแหน่งตัวริมเส้นฝั่งขวาก็ได้เหมือนกันนะฮะในเรื่องของความหลากหลายของคูดูสเนี่ยก็น่าสนใจนะครับ ซึ่งคูดูสเนี่ยเคยเป็นข่าวอย่างหนักเรื่องของการย้ายมาเอเวอร์ตันนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะฮะราคาตอนนั้นเนี่ยประมาณ15ล้านปอนด์แต่ว่าหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจบอลโลกเนี่ยนะครับเจ้าตัวผลงานดีด้วยนะครับอาจจะมีราคาเพิ่มขึ้นกว่านั้นก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตอนนี้กระแสข่าวเนี่ยมันไปอยู่ทางฝั่งลิเวอร์พูลซะเยอะมากกว่าทางฝั่งแมนยูด้วยนะครับก็เป็นข่าวเชื่อมโยงกันไปนะครับ ส่วนเรื่องของเกี่ยวกับจูดเบลลิงแฮมครับตอนนี้ก็เป็นศึกใหญ่ไปแล้วนะครับมีหลายๆทีมนั่นแหละให้ความสนใจทั้งแมนยูเชลซีซิตี้ลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็อีกหลายทีมเลยที่ให้ความสนใจอย่างหนักในช่วงตลาดรอบหน้า มีข้อมูลจากแมตต์ลอนะครับนักข่าวชาวอังกฤษที่เป็นสายบอลของทางเชลซีเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลนะครับว่าเชลซีเนี่ยพร้อมทุ่มเม็ดเงินก้อนโตในการคว้าตัวจูดเบลลิงแฮมนะฮะแต่ว่าทางเชลซีเนี่ยไม่ได้เป็นตัวเต็งในการเซ็นสัญญานักเตะรายนี้แต่เชลซีเนี่ยสู้ทุกราคาอย่างแน่นอนนะครับก็มารอดูนะครับว่าจะมีการยกย้ายไปอยู่ทีมไหนสำหรับจูดเบลลิงแฮมนะฮะมีหลายทางเลือกเป็นอย่างยิ่งนะครับ ส่วนในรายของอูไนซิมอนนะครับผู้รักษาประตูของแอตบิลบาแล้วก็ของทีมชาติสเปนเนี่ยมีการระบุกันออกมาครับว่ามีหลายทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยกำลังให้ความสนใจผู้รักษาประตูรายนี้รวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ว่ากันว่าราคาที่แอตบิลบาเนี่ยยอมรับเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่าประมาณ 30-40 ล้านยูโรได้นะครับก็เป็นข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็เรื่องของการเทคโอเวอร์ครับ ในบทสัมภาษณ์ของริโอเฟอร์ดินานด์เนี่ยออกมายืนยันนะครับว่าเดวิดเบคแฮมเนี่ยเพื่อนรักร่วมชาติแล้วก็อดีตเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็สนใจในการเข้ามาเทคโอเวอร์ทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบเป็นจริงเป็นจังอย่างแน่นอนนะครับหลังจากที่ริโอเนี่ยเคยพบเขามาแล้วเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับแล้วก็มีการสอบถามมีการพูดคุยกันแล้วว่าสนใจจริงหรือเปล่าซึ่งเดวิดเบคแฮมบอกว่าสนใจจริง หมายถึงว่าเดวิดเบคแฮมเนี่ยบอกกับริโอนะว่าสนใจนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่ากลุ่มทุนที่สนับสนุนเดวิดเบคแฮมเนี่ยมันมีอย่างแน่นอนแหละซึ่งมันก็จะเหมือนกับกระแสข่าวที่มีการระบุกันออกมาครับว่าเดวิดเบคแฮมเนี่ยจะมีการรวบรวมเกี่ยวกับนักลงทุนรายใหญ่นะฮะเพื่อมาเป็น backup ในเรื่องของเม็ดเงินในการเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับประจำวันที่ 30 พฤศจิกายนนะฮะเวลาประมาณบ่าย 2นะครับความเคลื่อนไหวข่าวประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ